สวัสดีค่ะ จากร้าน Make Race Shop ค่ะ วันนี้รีวิวสินค้านะคะ กับตัวฝากระโปรงท้ายไฟฟ้าค่ะ อันนี้ติดตั้งกับรถ Mercedes-Benz นะคะ Cls สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู สองหนึ่งแปด ค่ะ อันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูการใช้งานกันค่ะ สามารถกดเปิดฝากระโปรงท้ายจากตัวรีโมทก็ได้เช่นกันนะคะ กดได้เลยค่ะ นี้ขึ้นให้โดยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็จะมีปุ่ม สำหรับกดปิดนะคะ อยู่ด้านในตรงนี้นะคะ กดหนึ่งครั้งค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมี kick sensor นะคะ สามารถใช้เท้าเตะแล้วก็เปิดได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ร้าน Make Race Shop ได้ทั้งสองสาขานะคะ สินค้าจัดโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ